เว้าวันนี้เอาเว้า
เขาเสียเขาเสียแต่
เอาหิวไปเลยหิวไปเลยยายยามไปเลย
มอเตอร์ไซค์เขาได้
มอเตอร์ไซค์ยายเท่าอันที
มอเตอร์ไซค์อยู่หน้างานกู
อ้าวยายยามจะไปวัดแต่เพลแล้วนะคะ
บ่ได้จักรยานแล้วอีแม่เพื่อว่าก็มันอยู่
คุณยายสยามคุณยายสยามจะไปไหน
มากับเราว่า เรามอเตอร์ไซค์อะนะ
ไปวัดค่ะ
เอาอาหารมาดูซิได้อะไรไปเพลมั่งโอ้ยลงทานเอาอาหารไปวัด
ลงทานค่ะข้าว
มีหมดทุก
มี
เจ้าค่ะมี
อย่างค่ะ
มี
ไข่พะโล้
พะโล้หมูไข่แล้วของของหวานของหวานเจ้เพชรบรรณเข
มีของหวานค่ะ ค่ะค่ะ
ขอบคุณนะคะของของหวานเจ้เพชรเป็นสปอนเซอร์เอามาให้กินกับย่าสำรวย
เอ้ยย่านมาทันเด้
ย่ารวยกับเจ้เพชร อันนี้คุณย่าอันนี้คุณยายอัมพรสาสอนทำโรงทาน
ทำโรงทาน
ข้าวโพดหมูพะโล้หมูไข่แล้วก็ข้าว
จะอายเขา
ข้าวสวยค่ะ
ข้าวสวย
ทำโรงทานแจกพี่น้องหมู่
กุญแจอยู่หันไหมเนาะ
เออตารถอยู่หันเลยป่วยลงมารถเอาไปไอ้เตือกระตานะก็ขี่ลงมาพี่กับมาขึ้นเลย
ห้า ทำมาให้พี่น้องหมู่ห้ายายอร่อยไหมของหวาน
ลอยลอย
ของหวานเนี่ยซื้อย่ำใดบ่จ่ายเงินจักเถื่อมิตรฟรีตลอดของหวานปะนะเค
เพราะว่าเรา
บางกี้ก็สามสิบกิโล
เพราะว่าเราอยากได้บุญเนาะ
อืม
เซเว่นนี่แหละจะได้บุญหลายเนาะ
สาธุเด้อเราได้บุญหลายๆเด้
บางกี้ก็สามวันนี้รอบนี้ก็ขอซื้อก็บ่เอาน้ำให้ซื้อๆนี่
อ เจ๊เพชรเอ้ยได้บุญหลาย ๆ เด้อเจ๊เพชรเอ้ยสุขภาพแข็งแ
สุขภาพแข็ง
อาอวยพรให้เจ๊เพชรหน่อยยายมี
รง สุขภาพแข็งแรง
งานใหญ่ก็ไม่เอา งานเล็กก็ไม่เอา
ยายเวทเอ้ยได้บุญหลาย ๆ เด้อ
ยกมือขึ้นหัวด้วย ยกมือขอบคุณด้วย ขอบคุณยายเพชรหลายๆ
ขอบคุณมาก ๆ นะ เจ๊เพชรนะ ให้รวย
เออได้
ๆ เฮงๆได้
เออ ได้สามีเป็นที่รัก
สามีรัก เจ๊เพชรมาก
สุขภาพแข็งแรง
ๆภาพแข็งแรงคืออีนายนี่แหละว่าบ่เอาวัน
เออ อืม เออบ่เอา
ร่ำรวย
เงินคำลำรวยรวยแล้ว
รวยหันเอาแต่สุขภาพแข็งแรง
เอาแต่สุขภาพแข็งแรงพออยู่พอกินแล้วเหรอวะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรง
ไปกินข้าวกินข้าวใครจะกินข้าวข้าวไปก็จะเอาอันน้ำจิ้มน้ำเจียวเนี่ย
มาแม่ยายมีเขามาหาพ่อคอยพี่ อ้าวลงทานลงทานลงทาน